Test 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 ตอนฝนพรำ test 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 ตอนฝนพรำนะจ๊ะ ดูดิว่าจะ พอใช้ได้ไหม หลังจากที่ ยัดเยียดมาหลายวัน ว้าย อุ้ย ตายหาละ <laughs> โดนบ้านเขาไอ้นั่น เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ แม็กอาจจะไม่ค่อยโอเคนะ ลูกอาจจะขาดได้ เมื่อกี้มันจะรึดรึดรึด มันรึดเพราะว่าเราไอ สวิตช์ contact มันตื้น มันเหมือนกับว่าเรากดแล้วมันสั่น มันเลยทำให้มันเหมือนเบิ้ล นะเห็นไหม คือมันเหมือนกับว่ามันจึ๊ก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 อะไรเงี้ย แม็กไม่ค่อยดีอ่ะ คือแบบ ประมาณว่ามันชอบแบบ feed อะ feed ลูกอะ ก็ไม่รู้เป็นที่ แม็กมัน อาจจะเป็นแม็กจีนมั้งมันเลยทำให้มีปัญหา เลยยังไม่ได้ test auto เลย ยังไม่ได้ test auto ลูกก็ feed ออกหมด สงสัยต้องหาแม็กใหม่ ไม่เป็นไร เรามีหน้าที่ทำให้มัน พ่นลูก semi-auto นิ่มๆ ได้ พ่นแบบนิ่มๆพ่นแบบเสถียรเสถียร ซึ่ง ไม่ใช่ contact ของเขาจะเป็น micro switch ที่เรา modify กับชุดไฟ นะครับ ตัวนี้เรา modify กับชุดไฟ Eshooter นะครับ เนี่ยดูนะครับ ระยะไกล เหมาะสำหรับคนที่ชอบเขี่ยนะฮะ เขี่ยนิ้ว เดี๋ยวลอง full auto ดูนะครับว่ากลุ่มกระสุนจะเป็นยังไง ตัวนี้ใช้ท่อทองเหลืองเดิมนะครับ เปลี่ยนยางมาเป็นยางฮอปไอโพมีเทียสสีม่วงนะครับ ดูนะครับ full auto นะครับ มอเตอร์ตูดฟ้านะครับ แบต เป็นแบต 1,600 มิลลิแอมของ Firefox นะครับ เห็นว่า แม็กมัน ไม่ค่อยกินลูกอะครับ ไม่ค่อย feed ลูกนะไม่ใช่ว่าลูกมันไม่ขึ้นนะไหนนะครับ ลูกมันไม่ใช่ว่า <laughs> ลูกมันขาดเพราะว่าแม็กมันมีปัญหานะครับ ต้องหาแม็กที่มัน โอเคโอเคหน่อย เหมือนว่าสปริงดันมันอะมันจะอ่อนๆสปริงตัว ที่อยู่ตรงนี้ครับ มันแน่ฮะมันไม่ดันขึ้นเห็นปะ เวลาลูกเยอะๆมันไม่ดันต้องเอานิ้วดันด้วย ซึ่งจะต้องแก้ตรงสปริงเนาะสปริงตรงนี้ ต้องหาสปริงนี่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันแข็งกว่านี้ ที่มันแรงดันอะมันเยอะกว่านี้ เราจะประคองให้สปริงมัน เหมือนว่าประคองให้มันสูงอะมันก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันสูงเกินเราก็ไม่สามารถโหลดลูกได้เนาะ ตอนนี้ก็แก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าก็คือเล่น semi แบบสนุกสนุก ถ้าจะเล่น auto ก็ต้องหาแม็กพวก Stan หรือแม็กพวก ที่มันดีๆกว่านี้มาใช้ แต่มันก็ยิงได้ปกตินะเห็นปะ auto มันก็ยิงได้ แต่คือลูกมันจะขาดนะ นะ แต่ถ้ายิง semi มันโหลดลูกทัน มันไม่ค่อยมีปัญหานะ กลุ่มกระสุนก็ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าท่อของปืนของค่ายมารุอีนี้มันจะ นิ่งอยู่แล้ว มันจะดีอยู่แล้วเอาง่ายๆท่อทองเหลืองนะ ยิงออโต้ได้นะ แต่ลูกมัน <laughs> แค่ นะ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะเจ้าตัว P90 มารุอิตรงนี้ จึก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  ไม่ต้องส่งไม่ทำนะ ไม่ทำแล้วโหเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย แต่ถ้าตกลงราคาได้ก็ทำให้ได้ แต่คือถ้าจะให้ทำแบบราคาแบบ ธรรมดาทั่วไปนี้ ของดนะ เพราะว่ามันรายละเอียดมันจุกจิก มากมากมากเลย ซึ่ง มันเขาเรียกว่ามัน โอ้ยมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อะ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ถ้ารับราคาไหวก็ทำให้ได้นะครับ บอร์ด Eshooter นะครับ